ก็สวัสดีผมน้องเต็มวันนี้ในแมปจุนสีเอ้ยจุนสีเชียนเลยกัน มาอัปเดตใหม่ตัวตัวที่มาใหม่คือคำสาป ที่อยู่ที่คำสาปที่อยู่กับ อยู่กับใครว่ากูจำไม่ได้ เออช่างแม่งเถอะแต่เนี่ย ไอ้คำสาปที่อัปเดตมาใหม่เนี่ยมันเป็นตัวผู้หญิงนะ แล้วแม่งอืม หม่อมแม่อืมอืม โอเคนี่คือท่าตี อันนี้คือลง ท่าที่โอเคมาท่าหนึ่ง แรก มันมีสองแบบนะเดี๋ยวนะ กูกูดูเปิดโนคูดาว ไม่ ถ้ามันจะกระเด้งกลับมา ก็ดีเลยท่าที่สองอืมอืม ตอดขาแล้วก็ค่อยเตะขึ้นแต่เนี่ยมันถ้ามันหลุดอะแล้วมันมาข้างหลังมึงมึงโดนนะมึงโดนเซ็ตหยอนะ แบบที่สามอืมไอแบบเนี้ย มันเป็นท่าระยะไกลไม่ได้ไกลมากมันระยะประมาณกลางๆ แล้วมึงอยากรู้ไหมว่าท่าไหนทะลุบล็อกหรือไม่ทะลุบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยว กูค่อยค่อยแล้วกัน ท่าที่สี่ เป็นการใช้ไอ้หนูไอ้หนูข้างหลังเนี่ย มันประมาณประมาณกลางดึงมาแล้ว แล้วม้วนเตะ โอ้ยน้อยเชี่ย คือท่าไหนทะลุบล็อกท่าไหนไม่ทะลุบล็อกท่าแรกแบบแรกไม่ทะลุ ท่าแรกแบบที่สอง ทะลุ ท่าสอง อืมไม่ทะลุอันนี้ทะลุ รู้ไหมท่าสามอะร้อยทางร้อยไม่ทะลุ อืม ท่าท่าที่สี่ ทะลุ มันไม่สนใจบล็อกมึงจะบล็อกหรือไม่บล็อกมึงก็โดน แต่บางท่ามันใช้ตอนนอนไม่ได้นะ แต่ท่าตวัดเนี่ย แต่มันใช้แบบแบบที่สองได้แต่ ที่แม่กดตีที่สุดคือนี่ใช้ตอนนอนก็ได้ แบบ ถ้ามึงใช้ตอนนอนได้นะเฮียกวนตีนมาก มึงรู้ไหมไอ้ฮะเนี่ย แล้วก็ อืมถ้าเกิดพุ่งโดนคือ ชิบหายแล้ว damage โคตรแรง มึงมึงเห็น ulti มันไหมคือถ้าเกิด เดี๋ยวเราแป๊บเดี๋ยวกูใช้หนึ่ง ถ้ามันมีท่าปิดฉากแค่ท่าเดียวคือท่าหนึ่งแบบที่สอง อย่างท่าอื่นไม่มี ยกเว้นมันนับเป็นท่าสามไหมถ้าเกิดต่อยตอนเลื่อนมาหมดแล้วมันกระเด็น อืม ไม่ไม่ไม่ ตัวเจ๊ก ตัวเจ๊กไอ้เหี้ยเตะจนตัวแตกไอ้สัตว์ โอเคมา บิ๊กปรัสเซีย แบล็คโฮล เนี่ยแหละ Black Hole มันจะมีวงที่กว้างมากแต่ไม่เท่าไอ้เหี้ยสุกุนะร่างเต็มไปสัตว์กว้างชิบหาย แต่ไอ้ไอ้ท่าเนี่ยยังมีข้อเสียอยู่คือ ถ้าเกิดมึงแปลงร่างอ่ะมันสามารถต่อยมึงได้มันไม่มี iframe ตอนที่มึงชาร์จ แต่ตอนที่มึงกระโดดอ่ะมันมี iframe คือมันไม่สามารถต่อยมึงได้ แล้วหลังจากนั้นมึงก็จะตาย ถ้าเกิด ถ้าเกิดมึงต่อยมึงนะเก็บใหม่เหี้ยหลอดเก็บใหม่ ถ้าเกิดมึงใช้โดนแล้วเข้าหนีได้มึงตายฟรี บอกคำเดียวมึงตายฟรีโอเคไปแมตช์ต่อไปกันเลย มันยังไม่เหลืออีกอันนึงกูลืม มึงมีเสียงเพลงแล้วไหมมันคือท่ามันคือท่า Black Flag มึงถ้าเกิด เกิด Black Flag ติด คือถ้าเกิด Black Flag ติดรัวๆคือ ตะกี้กูทำได้ไปสองตัว ได้เหี้ยมึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ยมันมันมันจะตาย โอ้โอ้ what the heck อืม คือมันต้องมันใช้ยากมาก ที่มันจะให้ติดแบบไม่ให้มันกระเด็นอะ ที่โกทูที่กูไม่ได้อาจทำได้ที่กูอาจมันทำไม่ได้เกมว้าว คุย เออ เออเนี่ยแหละไอ้สัตว์ที่กูอยากได้ กูจะไม่วันทำให้เป็นอีกรอบสองหรอกเพราะกูไม่อยากทำ ว่าไม่จะติดลำบากนะเฮียไปแมปต่อไปเลยเฮียแม่โมคุ โอเคมาอยู่ในแมป Animation Animation Battleground กูว่ามันควรตั้งชื่ออีกแบบนึงนะ Animation versus Battleground ไอ้ที่กูเล่นนี่คือ Dark Lord ไอ้เฮียนี่คือ มึงมึงชื่ออะไรนะ มึงชื่ออะไรนะกูจำไม่ได้ เออกูจำไม่ได้เออช่างแม่งเลยสัตว์มึงรู้ว่าเฮียมันตัวแดงแล้วกันไอ้แดง ซึ่งท่าของ Dark Lord มันมีมันมีท่าเปิดอยู่นะ มีมือมือ มันมีพลังทุกพลังเลย ท่าต่างๆอ่ะ โอเค มามาดูท่าต่อย ต่อยห้าครั้งเหมือนเดิมคือไอ้แบบเฮียเนี่ยไม่มี wall combo นะ โอ้ย อืมเราจะใช้มือไฟตบ ท่าที่หนึ่งหนึ่งนี่ ซึ่ง หนึ่งกับสี่เอาง่ายทุกท่ามีปิดฉากหมดยกเว้น ท่าละสองแบบแบบที่สองนี่คือแบบแรก แบบที่สองอืม ส่วนใหญ่นะเขาจะค่อยไม่อยากให้ตีโดนก็เท่าไหร่ ถ้าตีโดนมันก็จะเป็นการกระเด็น ท่าที่สาม โยนลูกไฟไป ซึ่งบล็อกได้ ซึ่งไอ้ท่าไอ้ท่าหนึ่งไอ้ท่าสองเนี่ย มันก็บล็อกได้เหมือนกัน ท่าหนึ่งกูไม่รู้ เพราะไม่เคยเห็นใครบล็อกท่าหนึ่ง เพราะท่าหนึ่งไม่เป็นท่าเปิดน่าจะบล็อกไม่ได้ อืม ไม่ มันอยู่ไกลขึ้นไหมวะไม่ไม่รู้อืม โอ้ แต่กี้ไม่มีอะไรแค่ผิดพลาดทางเทคนิค นิดหน่อย โอเคไหม ซึ่งท่าสี่สามารถใช้ตอนที่มันนอนได้ เอ้ยทำไม ตัวนอนมันยังใช้ได้สัตว์ ช่างแม่ง โบง่ายๆ เยอะ จะได้เยอะหนึ่ง โอ้ยเนาะ มันจะปาลูกไฟไปสามอัน จบ พัดคอหมุนโจร นี่แหละ ที่กูมารีวิวเกมเนี้ยก็เพราะ แต่ก่อน ยังไม่ จำไม่ได้ว่ากูรีวิวไปยังนะแต่ กูจำได้ว่ามันมีบางท่าที่เปลี่ยนไปคือท่าสี่ท่าสี่แบบแรกมันจะเป็นอีกแบบนึงนะ กูจำได้ แล้วถ้าเต้นมันแต่ก่อนอะถ้าเต้นมันแจกให้ฟรีตอนนี้ไม่ละ เก็บคิวห้าสิบคิวไม่ก็เติม จำได้แต่ก่อนไม่ยังทำได้อยู่เลยเฮียแม่งโบกันยับเลยไอ้ห้าสี่แบบแบบเนี้ย อืม กูกูเดินมาตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเด้งไอ้สัตว์ ซึ่งท่าสามที่มันมีท่าปิดฉากคือไม่ แค่นั้นเลย ไม่ มึงติดตรงนั้นมึงก็ไปไม่ได้เนาะไอ้สัตว์ มาอืม ท่าปิดฉากท่าหนึ่งจับอืมจับลา เผาไฟ จับพลิก อืม เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ตะกี้อะไรนะ ตะกี้กูยังต่อยปกติอยู่แล้วกดท่าเหี้ยท่าแม่งท่าแม่งไม่แสดงไอ้สัตว์เหี้ยกาก กูยังไม่กดแปลงร่างนะเพราะ ถ้าเกิดกดไปเนี่ยโห อืม ช่างแม่เหี้ยท่าปิดฉากท่าสีแล้วกันไอ้สัตว์ อืมกูใช้พลาดแค่มั่ม อืมเหี้ยตบพลิก ตบพลิก เค เจ ไอ้สัตว์ แต่ดีนะที่ไม่มีใครแต่งตัวเป็น เค เจ ในแมปเนี้ย ถ้ามีเหี้ยเบี้ยว ไม่ได้เบี้ยวใช่ปะ แต่งตัวเป็นอนิเมะ โอ้ยเหี้ยหวย มึงเห็นไหมกูกูต่อยโดน อืม แต่บางครั้งอ่ะมันใช้ไม่โดนก็มีนะ จะไปโทษตะโกบใช่ไหม โอ้ มันนิกอก มันมีท่าปิดฉากแค่มีแอนิเมชันแค่สองอัน คือหนึ่งกับสี่แค่นั้นมา แปลงร่าง เปิดพลังไฟ อืม เขาก็ยังไม่อัพท่าใหม่แต่ท่าสองเพิ่มมาแต่ก่อนอะมีแค่ท่าเดียวคือท่าหนึ่ง สองไม่ ท่าหนึ่งอะว่าไงนะ เดี๋ยวเราแบบ เออไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เขาฟาดอีกสัตว์ ไอ้เหี้ย ไฟตาเลยเฮ้ยเหี้ยหมดอด คือเอาไงนะถ้าถ้ามึงใช้โดรนอ่ะ มึงสีมองเข่งเลยเพราะมัน one hit kill ไอ้ท่าสีแม่งเหมือน เค เจ เลยเนี่ยตั้งท่าอย่างเงี้ย โอ้ย แต่แค่เปลี่ยนไป เนี่ยมึงเห็นเมาส์ไหมนั่นแหละเมาส์ของท่านอลันเบเกอร์อืม ลากขึ้นไปข้างบนแล้วก็ คลิกขวา อือ อืมถ้าใครที่ไม่รู้ ถ้ามึงดูแอนิเมชันไอของท่านอลันเบเดอร์ <laughs> เดอร์เฉยเบเกอร์เนี่ยมึงจะรู้ว่ามันคือฉากไหน รอแป๊บเดี๋ยวผมมา
เออ
อ๋อกูลืมไปไอ้เฮียนี่ที่กูเล่นอยู่ไม่ใช่ชื่อ The Dark Lord
นั่นน่ะเสร็จแล้ว
ไอ้ไอ้นี่เรียกว่า The Dark The Dark Lord ที่กูเล่นคือ Chosen One แต่ไอ้ท่าสองนั่นมันไม่ตายนะไอ้ The Dark Lord เนี่ย
นี่ทีเดียว
แม่งแค่โดนเฉียด แต่ท่าหนึ่งนั่นกูไม่รู้นะว่ามันมีในนะหรือเปล่าเพราะกูจำไม่ได้
มันน่ามันน่ามีในห้างธนาคารเนี่ย
โอเคไปเกมต่อไปกัน
แต่น้องที่เราคัด มันยิงเปิดมันยิง มันยิงเปิดให้มันยิงดีกว่า แล้วก็มันยิงให้ช่วยคม
อัปเดตใหม่ของ The Strongest Battleground คือตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือ รีวิวกาโร่ ไม่ไม่ใช่รีวิวกาโร่ล่าปีศาจแล้วก็ ซิริวมีท่าใหม่แต่ต้องเข้าไปปรับแต่งซึ่งกูจะไม่รีวิวเพราะกูไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
บอกแล้วถ้ามันยิงน้องผมมาเจอสาวบา อย่างไรเขาซื้อไปไว้
ไอ้ที่เป็น The Builder นั่น กูไม่ได้ซื้อ ถ้ากูซื้อกูทำไปนานเลย
เรียนไม่ได้เขาไปเซเว่นนี่บอก
เนี่ย อือหือ
เราไปซื้อมาไว้ก่อนมันมากินวันหยุดนะ
อือหือ
เขาไม่รู้แหละสาวบาทนี่เลย เขาโทรศัพท์แม่อยู่แล้ว
ใช่
ไปพอใส่เลยเนี่ย แล้วเพื่อนไปเจอแม่ไปจะนอนอยู่ดอกนะเราจะซื้อมันจะเข้า
อ่า
มาคอยไหลมันก็แม่ไปไม่ซับแม่
เออมันไม่ใช่ซับแม่แค่แค่แมวตีนเคลียร์มันมันก็ไปอะ
เออมันตีนอย่างตีนเชียมันก็ยิงจากตีน
ซึ่งมันมีท่าที่เพิ่มมาใหม่ ไม่ใช่ท่าที่เพิ่มแบบไซตามะ ท่าปีศาจอันใหม่คือท่าสอง ขัดแม่งไม่เป็น เฉียดสีม่วงเท่งไปละ อืม อือหือไม่เหี้ยโดนลุมแม่งไม่โดน ซึ่งท่าที่เพิ่มท่าปิดฉากท่าสองนี่ โอ้ยยึดเคไม่ไม่ตายเหรอมึงอ่ะ ไอเอ็ดขึ้น มึงกู
ระวังไป
มึงกูเตะเลย
แต่ไก่ของนอกมันใส่ครบหมดแล้วแหละแล้วไข่ลุงไข่ยัง
ก็ที่ผมเก็บมาฮันโลแม่
ไก่ลุงเจี๊ยบลุงน่ะ
ยัง
เราต้องเข้าไปพอแหละ
ใช่ เนี่ย จริง มาจริงต่อเนื่อง คือหมัดฟูจิเคยหมัด
เข้าใจเข้าใจหน่อย
จริงต่อเนื่องเนี่ย เอ้ย แค่หมัด ไอหมัดเอาจริงต่อเนื่องคนที่โดนคือโบลอส ใช่ไอ้ท่าเนี้ย ที่แม่งโดนโบลอสที่แม่งใช้หมัดขั้นเดียวต่อเนื่อง ตัวโบลอสระเบิดตัวต่อไปที่มีท่าปีฉากคือท่าปีฉากใหม่ คือโซนิกเอ๊ะ เดี๋ยวมาเราโอเคตัวต่อไปโซนิกความเร็วเสียงอะ
เจ็บไข่แท้
ซึ่งท่าปีฉากอยู่ที่ท่าหนึ่ง
หรือว่าวันนี้เนาะแม่ว่ามันกินกับคำเห็นห้อยเห็นสากเนาะ
ตัวต่อไป มันมาจากหันหอย
เออถ้ามันกินกับเหลืองสักอย่างเลยน้องเนาะ
ตัวต่อไปคืออะตอมิก ใช่
มันจะเขาจะไปป้าที่มันต้องใหม่อะเนาะ
อืมหนึ่งสอง ตัวตัวโซนิกไม่ใช่สายคอมโบ แล้วยี่ทำไมกูเหนื่อยวะเนี่ย ไม่ใช่สายคอมโบสแปมล้วนๆ แล้วนั่นมันสแปมโง่ เฮีย อ่ะไม่โดน ปาดชั่วชั่วจุ้ง เฮียภาพไม่โหลด อืม ดูใหม่ก็แล้วกันเฮียภาพไม่โหลด ปิ๊บ บ๊บ อืม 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 โอ้โหไม่ต่อยโอ้ไม่ชิดดำไปซะ นี่คือท่าที่มาใหม่ อืม ถ้าปิดฉากแน่นอน เนี่ย
อืม
ไม่อ้วน ไม่อ้วน
วันจุบุ
มาแล้ว ใช่มันก็บัดอย่างนะแม่ อืม ปาด แยกร่าง แกน่ตายไปเร็ว จะแตก แค่ตัวต่อไปอะตอมิก ซึ่งถ้า ถ้าที่เปลี่ยนปิดฉากถ้าปิดฉากท่าใหม่คือท่านี้ คือมันเป็นแอนิเมชันเลยอะ แล้วกูจะรีวิวไอ ตัวกาโลลาปิศาจคือ มันมีแค่สามท่าซึ่งแปลงร่างก็แปลงยังไม่ได้ ไม่ตายได้ไงวะเฮีย อืมอืมอืมเฮ้ยอืมขาดเลย ทงไฟก่อน นี่โอ้ทิ้งเนี่ยฟันแบบตึ้งตู้ตู้ มันมีแอนิเมชันที่สวยกว่านี้นะถ้าเกิดปรับภาพสูงอ่ะ อ้อแหละ เนี่ยภาพสูง อืม Counter อืม Atomicism ปรับภาพเหมือนเดิมก็โอเคตัวต่อไป กาโล ลาปิศาจ คือมันเหมือนกาโลปกติแต่แค่เปลี่ยนท่า เอ้ย ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดปรับภาพสูงมันจะเห็นหมัดเราเป็นสี เนี่ยหมัดจะเป็นสีแดงแทน แต่ถ้าต่อยต่างๆอ่ะมึงดูนะ ก็เป็นการโล่วอลคอมโบก็เหมือนการโล่ปกติ โอเคท่าแรก ไอ้เด็กคือท่าแรกแบบแรกคือกระโดดหมุนเฉยๆ แต่อีกแบบนึงที่กูใช้ไปตะกี้คือมันใช้ได้สามแบบใช่ไหม ถ้าสามก็สองแบบ ดูท่าสองก่อนแล้วกัน ท่าสองมันมันจับได้ตอนพุ่งได้สองรอบ แบบที่สาม คือแบบที่สามมึงต้องกดต่อให้เป๊ะถ้าไม่เป๊ะมันก็ไม่โดด แต่ท่าหนึ่งถึงท่าสามไม่มีท่าปิดฉาก ไม่มีเลย แม่ นี่คือท่าหนึ่งนี่คือท่าสามแบบแรก ครับ ไม่ไงไม่ไงไม่ ซึ่งถ้าเกิดถ้ามีท่าปิดฉาก แม่งสไลด์ไปเลย ซึ่งการจะใช้ท่าที่สามแบบแบบแรกคือกระโดด ถ้าเกิดคิดว่าจะคอมโบแบบหนึ่งสองสามแล้วกดเนี่ยแล้วกดแล้วกดท่าสามไม่ได้มันต้องกดเลย คือถ้า หน้าฝนตกกันแม่ โอเคแม่ ไอ้เหี้ยใช้ไม่โดนเลยมา เริ่มกลับมาละคือ ไอสัตว์แล้วมึงเสือกใช้ไม่โดน ดีงาม อืมอืม ได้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  ได้ได้ได้ อืม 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 ซึ่งจะใช้แบบอีกแบบนึงอะคือ เกมมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูกูใช้ตอนกระโดดอะไรเหี้ยแม่งไม่ได้ อืมอืม อืมอืมอืม จับ โจร อืมก็คือท่าเนี้ยไม่มีปิดฉาก มันเป็นแค่แบบเนี้ย อืม ถ้าสองแต่ถ้าเกิดพุ่งไปโดน เนี่ยถ้าเกิดพุ่งไปโดน อืม เยอะ ซึ่งถ้าเกิดเหวี่ยงไปตรงพวกมีคนเยอะๆมันมันเป็น มันเป็นวงกว้างเลยเพราะ ตอนระเบิดอ่ะ มันนับว่าเป็นฮิตด้วย ถ้าเกิดแปลงร่างเนี่ย หายกูดาว มีแค่นี้แหละ อืมอืมอืม เตะเลย แต่กูก็ยังรีวิวซีรีส์อยู่นะถึงมันจะต้องไปเป็น builder เพื่อเอา skill พิเศษ แต่ถ้าของซีรีส์มันก็เหมือน skill ที่สีแหละแต่แค่มันพิเศษ ทำเลย อืม ไอเฮียถ้ามันบอกโคตรจะเล็ก อืม อืมอืมอืม เอ้ย มึงเห็นมีมึงเห็นอะไรไหมเห็นหมัดมีอะไรไหมนั่นแหละ ท่าพิเศษอัปเปอร์คัต นี่เรียกกอนมาจับ โอเคมาแล้ว ซึ่งมันก็มีแล้ว โอเคก็ขอจบคลิปนี้ครับบายเนี่ย บ๊ายบาย